สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .4 นะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูเนอีกแล้วนะคะคาบวิชาภาษาไทยค่ะครูเนค่ะปนัสยา สังข์ทองนะคะ วันนี้นะคะนักเรียนมาดูกันนะคะ วันนี้ครูเนจะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ ที่ครูเนได้สอนไปในคาบที่แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาทบทวนเรื่อง มาตราตัวสะกดนะคะ ที่สะกดตรงตามมาตรากันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะลูกนะคะมาตราตัวสะกดในภาษาไทยนะคะ ที่นักเรียนได้เรียนกันมานะคะ ก็จะมีสองประเภทใช่ไหมคะคือมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตราและมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราก่อนอื่นนะคะ ก่อนจะไปขึ้นเนื้อหานะคะนักเรียนคะเรามาทบทวนนะคะ ในส่วนของการแยกนะคะ การแจกรูปคำกันก่อนนะคะ การแจกตัวประกอบของคำกันก่อนนะคะ ว่ามันเนี่ยอยู่ในลักษณะแบบไหนนักเรียนสังเกตนะคะคำนี้อ่านว่าอะไรคะ ห้าใช่ไหมคะหออาหาหาไม่โทห้าใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เรามาลองแยกนะคะว่าส่วนประกอบของคำนี้มีอะไรบ้างนะคะ ถูกต้องค่ะนักเรียนคะพยัญชนะต้นนะคะ ก็คือหอหีบสระก็คืออะไรคะ สระอา ตัวสะกดมีไหมไม่มีใช่ไหมคะ แล้วก็วรรณยุกต์ก็คือไม้อะไรคะไม้โทนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่า ตัวสะกดไม่ปรากฏ นักเรียนจะรู้ได้ไงคะว่าคำนี้มีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดนะคะ เทคนิคการดูนะคะ ดูง่ายๆเลยนะคะ คือตัวสะกดเนี่ยมักจะปรากฏอยู่ข้างหลังสระค่ะ ซึ่งตัวสะกดก็คือเป็นพยัญชนะเหมือนกัน แต่ตำแหน่งของมันเนี่ยจะอยู่ด้านท้ายของคำนะคะ หรือเราเรียกอย่างหนึ่งว่าตัวสะกดเนี่ยเขาเรียกว่าพยัญชนะท้ายก็ได้นะคะนักเรียนคะ ทีนี้นักเรียนมาดูอีกคำหนึ่งนะคะคำนี้ คำว่าอะไรคะหออามอหามไม้โทห้าม ต่างกันตรงไหนคะ ระหว่างห้ากับห้ามเห็นไหมคะครูเนเน้นข้อความเอาไว้ว่ามอม้าใช่ไหมคะ ความแตกต่างของมันก็คืออยู่ที่มอม้าที่มันแตกต่างนักเรียนสังเกตไหมคะว่าคำว่าห้าเห็นไหมคะไม่มีมอม้า แต่คำว่าห้ามมีมอม้าขึ้นมา เหมือนที่ครูเนบอกเลยว่า ตัวสะกดมักอยู่หลังสระ ใช่ไหมคะ และเป็นพยัญชนะด้วยนะคะ ซึ่งพยัญชนะในที่นี้เนี่ยมักจะเรียกว่าพยัญชนะท้าย หรือเราเรียกอย่างหนึ่งว่าตัวสะกดนั่นเอง และพยัญชนะต้นล่ะคะครูเนมันต่างกันยังไง ก็มันบอกแล้วนะคะว่าพยัญชนะต้นก็คือจะต้องอยู่ต้นคำนั่นเอง ถ้าพยัญชนะท้ายหรือว่าตัวสะกดก็คือจะอยู่ท้ายคำนั่นเองค่ะนักเรียนคะ เห็นไหมคะนักเรียนสามารถเปรียบเทียบตารางที่ครูเนขึ้นให้นักเรียนได้เลยนะคะใน PowerPoint เห็นไหมคะ มันจะแตกต่างกันที่มาตราตัวสะกดนะคะ ที่ตัวสะกดนั่นเองนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเฉลยกันนะคะ นักเรียนคะกลับมาดูตรงนี้ก่อนนะคะ ทบทวนนิดนึงค่ะมาตราที่ตรงตามมาตรานะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน4มาตรานะคะคืออันแรกเลยมาตราแม่กง มาตราแม่กงก็คือจะมี งองูเป็นตัวสะกดมาตราแม่กลมก็จะมีอะไรคะมอม้านะคะเป็นตัวสะกดมาตราแม่เกยก็จะเป็นยอยักษ์มาตราแม่เกลก็จะเป็นอะไรคะตัววอแหวนนั่นเองนะคะที่ทำหน้าที่ในการเป็นตัวสะกดซึ่งที่เขาเรียกว่าเป็นมาตราตัวสะกดตรงตามมาตราเนี่ยก็คือมันมีพยัญชนะตัวเดียวที่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดนะคะมีตัวมันเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดนะคะ นักเรียนมาดูนะคะแบบเฉลยแบบทดสอบอันนี้นะคะอันแรกอันนี้นะคะเขาบอกว่าข้อที่1เขาบอกว่าให้นักเรียนเติมคำในมาตราแม่กอกาให้มีความหมายนะคะแล้วอ่านคำเหล่านั้นนะคะคำแรกเห็นไหมคะเขาให้คำว่าไก่มานักเรียนจะเติมคำว่าอะไรบ้างคะที่เป็นแม่กอกาใช่ไหมคะเช่นอะไรไก่บ้างคะไก่แจ้ได้ค่ะไก่ฟ้า นะคะไก่ป่าได้ค่ะข้อที่2นะคะปลาอะไรบ้างที่เป็นปลาที่เป็นแม่กอกา ปลาทูนะคะปลาหมอ นะคะได้นะคะปลาร้าโอเคนะคะข้อที่3ค่ะป่าอะไรบ้างคะที่คู่กันกับคำที่เป็นแม่กอกาป่าไม้เจอบ่อยเลยใช่ไหมคะคำนี้ป่าอะไรคะลูก ป่าช้าโอ้โหน่ากลัวมากเลยนะคะต่อไปข้อที่4ค่ะกระอะไรบ้างคะที่เป็นแม่กอกา กระเพาะ กระทะได้ถูกต้องค่ะต่อไปค่ะน้ำอะไรบ้างคะที่คู่กับแม่กอกาที่ไม่มีตัวสะกดน้ำใจถูกต้องค่ะน้ำปลา น้ำตาเห็นไหมคะน้ำตาร้องไห้ใช่ไหมคะต่อไปข้อที่6ค่ะชาวอะไรคะลูก เราเจอบ่อยเลยชาวนาใช่ไหมคะชาวอะไรคะ ชาวป่า ชาวไร่ได้ค่ะชาว อะไรคะโอ้นะคะได้หลายคำเลยใช่ไหมคะที่เป็นแม่กอกานะคะต่อไปค่ะข้อที่7ค่ะแม่อะไรบ้างคะที่เป็นแม่กอกา แม่น้ำเห็นไหมคะแม่น้ำเนี่ยเจอบ่อยเลยใช่ไหมคะแม่น้ำเห็นไหมคะข้อ8ค่ะไฟอะไรบ้างคะ มีไฟป่า ไฟฟ้าได้ค่ะลูกไฟไหม้โอเคได้หมดเลยนะคะต่อไปข้อที่9ค่ะอะไรคะเรืออะไรบ้างคะ เรือดำน้ำหมดได้ค่ะเรือใบ ได้นะคะต่อไปค่ะข้อที่10ค่ะมะอะไรคะที่เป็นแม่กอกา มะละก็โอเคค่ะมะอะไรคะ มะอะไรคะมะเขือได้ไหมขอเอื้อเขือได้ไม่มีตัวสะกดนะคะมะอะไรคะ มะลิเห็นไหมคะดอกไม้มะลินะคะต่อไปค่ะ ต่อไปข้อที่2นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเติมคำในมาตราโกกาให้เป็นสำนวนไทยที่ถูกต้องข้อ1อ่ะสำนวนไทยอะไรลูกกินด่าง ติ๊กตอกติ๊กตอกอะไรคะถูกต้องค่ะใกล้เกลือกินด่างเห็นไหมคะใกล้นี่ใช้สระไอไม้ม้วนนะคะใกล้เกลือกินด่างค่ะต่อไปข้อที่2ค่ะอะไรลูกโพรงกระรอกนักเรียนเคยได้ยินสำนวนนี้ไหมคะโพรงกระรอกอะไรนะ อะไรนะ ถูกต้องค่ะชี้โพรงให้กระรอกนะคะชี้โพรงให้กระรอกนะคะต่อไปค่ะข้อที่3ค่ะ น้ำพริกละลายแม่น้ำก็ทำอะไรนะ อะไรคะ ตำอะไรคะตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเห็นไหมคะคำว่าตำกับคำว่าแม่น้ำเป็นแม่กอกานั่นเองนะคะต่อไปข้อที่4ค่ะรักให้ผูกรักลูกให้ทำอะไรคะ ถูกต้องค่ะเราเจอสำนวนนี้บ่อยเลยใช่ไหมคะรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีค่ะต่อไปค่ะตายปาก สำนวนไหนนะที่เกี่ยวกับตาย ปาก ใช่ค่ะก็คือปลาหมอตายเพราะปากนั่นเองนะคะต่อไปข้อที่6ค่ะเห่าตองแห้ง ตองแห้งอะไรคะเห่าตองแห้งก็คืออะไรคะหมาเห่าใบตองแห้งนั่นเองค่ะต่อไปข้อที่7ค่ะ อ่อนดัดง่าย แล้วก็จุดๆดัดยากคืออะไรคะ ไม้อ่อนดัด ง่ายไม้แก่ดัดยากโอเคค่ะถูกต้องต่อไปข้อที่8ค่ะ อะไรคะขึ้นแล้วให้รีบตัก น้ำขึ้นให้รีบตักต่อไปข้อที่9ค่ะครับอยู่ได้ครับอยู่ยากครับอะไรคะที่เราอยู่ได้ ครับที่อยู่ได้ถ้าครับใจเป็นยังไงอยู่ยากเห็นไหมคะครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากต่อไปข้อที่10ค่ะเห็นตีนจุดๆเห็นนมว้าว <laughs> อะไรคะลูกเป็นสัตว์เป็นสัตว์ ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่โหเป็นยังไงกันบ้างคะสำนวนนี้นะคะนะต่อไปค่ะเด็กๆคะต่อไปข้อที่3นะคะข้อที่3เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะเขียนคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกาตามที่กำหนดนะคะฉะนั้นนักเรียนเนี่ยสามารถเลือกได้เลยนะคะว่านักเรียนเนี่ยจะนำคำอะไรมาเติมก็ได้ที่เป็นแม่กอกานะคะมาดูประเภทที่1ค่ะเขาให้อะไรมาคะประเภทผักใช่ไหมคะผักอะไรบ้างคะที่เป็นแม่กอกาเห็นไหมคะตัวอย่างที่คุณครูให้ไปก็คืออะไรคะ คะน้ามะระ กะเพราเห็นไหมคะโอ้เยอะแยะเลยนะคะนักเรียนสามารถที่จะเติมได้นะคะ ผลไม้ล่ะคะที่เป็นแม่กอกา เงาะสาลี่เห็นไหมคะอะไรคะลำไยสลาอะไรคะมะไฟได้ไหมมะไฟ มะไฟ มีอะไรอีกคะ อะไรคะ เชอรี่ได้ไหมโอ้ได้นะคะกีวีได้นะคะพวกนี้จะเป็นผลไม้ที่เป็นแม่กอกาก็คือไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะนักเรียนคะต่อไปค่ะดอกไม้ประเภทดอกไม้เช่นอะไรบ้างคะ ชบา มะลิบัวพวกนี้นะคะที่เป็นชื่อดอกไม้นะคะนักเรียนสามารถหาคำศัพท์เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปข้อที่4ใหญ่นะคะตรงนี้ครูเนย์โอเพนให้นักเรียนได้ทำได้เต็มที่เลยนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะคิดคำในมาตรากอกานะคะมา3คำแล้วบอกความหมายของคำนั้นด้วยนะคะพร้อมไม่วาดภาพประกอบค่ะนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างที่ครูเนเนี่ยนะคะส่งให้ทำให้นักเรียนดูนะคะคำนี้ที่ครูเนได้มาคือคำว่าณภา ณภาก็คือหมายถึงอะไรคะท้องฟ้านะคะณภาหมายถึงท้องฟ้าครูเนก็จะเขียนว่านภาหมายถึงท้องฟ้าเห็นไหมคะณภาไม่มีตัวสะกดเลยนะคะ พร้อมเขียนเลยค่ะคำว่าท้องฟ้าแล้วก็วาดภาพประกอบให้สวยงามนะคะนี่ภาพที่ครูเนเอามาสวยงามมากเลยนะคะมีอะไรอีกบ้างคะลูก แม่น้ำได้ไหมเมื่อกี้คำที่เราเจอแม่น้ำแม่น้ำหมายถึงอะไรถ้านักเรียนไม่รู้ล่ะคะครูเนคำนี้หนูไม่ทราบว่าแปลว่าอะไรค่ะวิธีการง่ายๆค่ะนักเรียนเข้าไป Google ลูกเรียนเขียนก็พิมพ์ว่าแม่น้ำแปลว่าอะไรคะมันจะขึ้นให้เราเลยนะคะหรือคำว่าคีรีนักเรียนจากคีรีไหมคอควายสระอีรอเรือสระอีคออีคีรออีรีคีรีแปลว่าภูเขานะคะนักเรียนก็สามารถเติมไปได้แล้วก็วาดภูเขาได้เลยนะคะนักเรียนสามารถเอาคำอะไรก็ได้นะคะที่เป็นแม่กอกาเป็นสัตว์ก็ได้นะคะเป็นสัตว์ก็ได้นะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปบทเรียนกันนิดนึงนะคะแม่กอกาที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะคะ แม่กอกาก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นแบบไหนคะผสมกับสระสระเนี่ยสามารถผสมได้ทั้งสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวถูกต้องไหมคะเพราะสระในภาษาไทยมันจะแบ่งออกเป็น2ชนิดคือสระเสียงสั้นกับสระเสียงยาวถูกต้องไหมคะซึ่งมันผสมกับพยัญชนะแล้วเนี่ยแต่มันจะไม่ปรากฏตัวสะกดนั่นเองค่ะลูกฉะนั้นเนี่ยจำหลักง่ายๆเลยแม่กอกาก็คือไม่มีตัวสะกดจะมีพยัญชนะมีสระแล้วก็อาจจะมีวรรณยุกต์ก็ได้นะคะในบางคำหรือบางคำไม่มีก็ได้แต่สิ่งที่ไม่มีเลยในแม่กอกาคือมาตราตัวสะกดหรือว่าตัวสะกดนั่นเองนะคะจะไม่ปรากฏตัวสะกดเลยนะคะฉะนั้นสรุปได้ข้อหนึ่งก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นผสมด้วยสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาวนะคะโดยไม่มีตัวสะกดนะคะต่อไปข้อที่2เขาก็บอกว่าคำในมาตรากอกาสระเสียงสั้นเช่นอะไรบ้างให้เรียนยกตัวอย่างมานักเรียนเนี่ยครูเรียนจะทบทวนให้ฟังนะคะว่าสระเสียงสั้นกับสระเสียงยาวต่างกันยังไงสระเสียงสั้นถ้านักเรียนแยกไม่ออกหรือสระเสียงยาวที่นักเรียนไม่สามารถแยกออกได้นักเรียนสามารถจำสระได้ใช่ไหมคะสระอะอาอีอีอืออือพวกนี้ค่ะวิธีการเช็คว่ามันเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาวให้นักเรียนเช็คด้วยการออกเสียงนะคะเช่นสระอะนักเรียนออกเสียงอะสิคะ อะ อะ อะเห็นไหมคะมันออกเสียงได้แค่นี้แต่นักเรียนลองออกเสียงสระอาสิคะลองยากเสียงยาวๆได้ไหม อา เห็นไหมคะมันไม่เพี้ยนอา อา เห็นไหมคะสระอา ลากได้ยาวเท่าไหร่ก็ได้แต่นักเรียนลองเอาสระอะลากเสียงยาวสิคะ อา เห็นไหมคะเสียงมันจะเพี้ยนมันจะกลายเป็น R ทันทีเลยนะคะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเราเช็คว่ามันเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาวให้นักเรียนรีเช็คด้วยการออกเสียงนะคะด้วยการออกเสียงเห็นไหมสระอะ อะ อะเห็นไหมคะลมมันจะออกแค่สั้นๆอา อี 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 เห็นไหมคะสระที่เป็นสระเสียงสั้นมันไม่สามารถที่จะลากเสียงได้ยาวได้และสระเสียงยาว ก็ไม่สามารถที่จะลากเสียงได้สั้นได้แต่มันสามารถลากเสียงได้ยาวเท่าไหร่ก็ได้นะคะวิธีการเห็นไหมคุณยกตัวอย่างให้นักเรียนดูก็คือคำในมาตรากอกาคือสระเสียงสั้นใช่ไหมคะยกตัวอย่างเช่นชนะเห็นไหมคะใช้สระอะ ไพเราะเห็นไหมสระออออเห็นไหมคะตำหนิเห็นไหมสระอีอี อี เห็นไหมคะมันไม่สามารถลากเสียงยาวได้ต่อไปค่ะข้อที่3เขาบอกว่าคำในมาตรากอกาคือใช้เช่นสระเสียงยาวนะคะเช่นยกตัวอย่างมาเช่นคุณยกตัวอย่างว่า ราตรีเห็นไหมสระอา สระอี ยาวเลยใช่ไหมคะต่อไปค่ะอะไรต่อคะ สู่ขอใช่ไหมคะมีสระอูกับสระอลองดูนะอู อ ยาวไหมคะยาวใช่ไหมคะต่อไปค่ะเสียหน้าสระเอียค่ะเอีย เห็นไหมยาวเลยไหม เห็นไหมคะยาวเลยใช่ไหมคะเสียหน้าเห็นไหมคะวิธีการเช็คง่ายๆเลยใช่ไหมคะถัดมานะคะจะเป็นข้อสอบนะคะลูกมาดูนะคะข้อสอบนะคะข้อ1นะคะข้อสอบเขาให้มาว่านะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะใช้ดินสอระบายนะคะในช่องวงกลมนะคะหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะแล้วก็เขียนเติมลงในข้อ1ถึงข้อ3นะคะว่าคำในมาตรากอกาคำใดเขียนสะกดได้ถูกต้องนั่นเองนะคะคำใดบ้างที่เขียนสะกดได้ถูกต้องนะคะมาดูกันนะคะคำว่าคำแรกคือมี1กระเช้า2อะไรคะลูก กระแตกระทะแล้วก็กะทิค่ะคำไหนลูกที่เขียนถูกต้อง ถูกต้องค่ะกะทิถูกต้องรู้ไหมทำไมถึงคำอื่นเขียนผิดเห็นไหมคำอื่นจะเป็นใช้คำว่ากระหมดเลยจะไม่ใช้ว่ากระเช้าแต่ใช้ว่ากระเช้า ไม่ใช้ว่ากะแตแต่ใช้ว่ากระแต ไม่ใช่ว่ากระทะแต่ใช้ว่ากระทะเห็นไหมคะนักเรียนคะข้อ1เห็นไหม เสร็จเลยใช่ไหมเรียบร้อยเลยใช่ไหมคะ ใช้คำว่ากระกับคำว่ากะแค่นั้นเองใช่ไหมคะฉะนั้นคำที่ใช้สระอะก็คือคำว่ากะทิที่เหลือจะใช้คำว่ากระหมดเลยเห็นไหมคะในข้อสอบข้อนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะเอาดินสอเขียนไปด้วยนะเขียนคำที่ถูกต้องไว้ด้วยนะคะในแต่ละข้อนะต่อไปข้อที่2ค่ะมีคำว่าดาวเคราะห์วิเคราะห์สงเคราะห์และสังเคราะห์คำใดคะที่เขียนถูกต้องก็คือคำว่าวิเคราะห์ค่ะทำไมคะลูกทำไมวิเคราะห์ถูกต้องวิเคราะห์เขาใช้หอหีบการันให้นักเรียนจำไว้เลยค่ะคำใดที่ลงท้ายคำว่าเคราะห์จะต้องใช้เคราะห์ที่เป็นหอหีบการัน เห็นไหมคะข้อนี้เนี่ยเขาหลอกนักเรียนหมดเลยเห็นไหมเขาหลอกแบบเอาคำว่าเคราะห์มาหลอกหมดเลย ดาวเคราะห์เห็นไหมคะเขาจะใช้ทอทหารกะลัน เห็นไหมสงเคราะห์เขาใช้อะไรคะตอเต่ากะลัน ส่วนสังเคราะห์เขาใช้อะไรคะวแหวนกะลันแต่คำว่าเคราะห์ที่ถูกต้องที่เป็นตัวกะลันคือต้องใช้หอหีบทุกคำเห็นไหมคะดาวเคราะห์สงเคราะห์สังเคราะห์แล้วก็วิเคราะห์เนี่ยต้องใช้หอหีบหมดเลยนะคะคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยครูเนเขียนไว้ให้แล้วนะคะคำศัพท์นักเรียนสามารถที่จะลอกและเติมได้เลยนะคะต่อไปคำที่ข้อที่3ค่ะมีคำว่าเกษา นาสา ศีรษะแล้วก็อุระนะคะคำไหนที่เขียนถูกต้องคำที่เขียนถูกต้องก็คือคำว่าเกษาเกษาในภาษาไทยแปลว่าอะไรใครรู้บ้างคะเกษาแปลว่า หัวก็ได้เส้นผมก็ได้นะคะเกษาหรือคำว่าเกศนะคะเกศลบสระอาออกก็อ่านว่าเกศนะคะแปลว่าผมหรือเส้นผมก็ได้หรือหัวก็ได้ผมก็ได้นะคะความหมายเดียวกัน คำอื่นๆล่ะส่วนนาสาศีรษะแล้วก็อุระก็เขียนผิดหมดเลยค่ะนักเรียนค่ะนาสาต้องใช้สอเสือนะลูกไม่ใช่สอสารานะคะนาสาในภาษาไทยแปลว่าจมูกหรือที่เราเคยได้ยินคำนี้ค่ะคำว่านาสิกเห็นไหมคะนาสานาสิกเห็นไหมคะจะใช้สอเสือหมดเลยที่แปลว่าจมูกนะคะถัดไปค่ะศีรษะผิดตรงไหนรู้ไหมผิดตรงที่สระอีสระอีจะต้องอยู่ที่สอสลาซึ่งศีรษะในภาษาไทยก็คือแปลว่าหัวนั่นเองใช่ไหมคะและสุดท้ายค่ะอุระที่เขาให้มาเขียนผิดตรงไหนอุระไม่ได้ใช้ลอลิงอุระต้องใช้รอเรือซึ่งอุระที่เป็นรอเรือแปลว่าอกนั่นเองนะคะแปลว่าอกนั่นเองต่อไปค่ะข้อที่4ถึงข้อที่5เขาบอกว่าข้อ4ถึงข้อ5คำในมาตรากอกาคำใดเขียนสะกดคำผิด มีคำว่าชะเง้อชะตาชะบาชะลอเมื่อกี้เราเจอแล้วคำนี้คือคำว่าอะไรคะที่เขียนผิดชะบาถูกต้องค่ะชะบาที่ถูกต้องเขียนยังไงคะไม่ปรากฏสระอะนักเรียนเห็นไหมคะชะบาชโบอาชะบานะคะชะบาต่อไปค่ะข้อที่5ค่ะมีตะกร้อตะไคร้ตะบูตะปูแล้วก็ตะหนีคำไหนคะที่เขียนผิดตะนีใช่ค่ะและคำที่ถูกต้องก็ต้องเขียนยังไงคะตะนี มันต้องใช้ว่า ตระหนีตระหนีในที่นี้คือตระหนีถี่เหนียวก็คือคนขี้เหนียวนั่นเองนะคะคนขี้เหนียวเขาเรียกว่าตระหนีถี่เหนียวนะคะต่อไปค่ะข้อที่6ถึงข้อที่8เขาบอกว่าเลือกคำในมาตรากอกาเติมในช่องว่างของประโยคให้ถูกต้องนะคะข้อที่1นะคะไอ้ข้อที่6ขอโทษทีค่ะนักเรียนคะข้อที่6ค่ะนักกีฬาต้องเคารพจุดๆของการแข่งขันต้องเคารพอะไรลูกกฎเกณฑ์กติกาข้อกำหนดระเบียบตอบอะไรคะกติกานะคะถูกต้องค่ะตอบว่ากติกาทำไมนักเรียนไม่ตอบข้ออื่นล่ะคะ เห็นไหมกฎเกณฑ์มีตัวสะกดไหมคะมี ข้อกำหนดมีไหมคะมีเห็นไหมดอเด็กสะกดระเบียบมีคะตัวสะกดมีไหมคะมีเห็นไหมคะบอใบไม้แต่กติกาไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะเพราะเขาบอกแล้วว่าต้องเป็นมาตรากอกาฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องดูอะไรมากเลยนะคะดูแค่ว่ามันมีตัวสะกดไหมแค่นั้นเองนะคะต่อไปข้อที่7ค่ะนักเรียนไม่ลองไม่ต้องอ่านโจทย์ลองดูนะคะลองดูสิคะว่าข้อไหนที่เป็นแม่กอกาบ้างมีเข่งชะลอมตะกร้าถาดตอบอะไรคะลูกถูกต้องตะกร้าเห็นไหมคะตะกร้าไม่มีตัวสะกดเห็นไหมเข่งมีตัวอะไรสะกดคะงองูนะคะชะลอมตัวอะไรสะกดมอม้าเห็นไหมคะถาดตัวอะไรสะกดดอเด็กเห็นไหมคะง่ายเลยใช่ไหมคะข้อนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่ามันมีแม่กอกาทั้งหมดเลยเนี่ยวิธีการเนี่ยนักเรียนต้องมาวิเคราะห์ความหมายด้วยเหมือนกันนะคะว่ามันเนี่ยควรจะใช้ข้อไหนนะคะมาดูกันนะคะข้อที่7นะคะ คุณแม่ซื้อผลไม้นานาชนิดจนเต็มจุดๆเพื่อนำไป ฝากคุณยายคุณแม่ เอาซื้อผลไม้เนี่ยใส่อะไรลูกใส่เข่ง เข่งเนี่ยมีลักษณะยังไงคะใหญ่ไหมใหญ่ใช่ไหมเพื่อเอาไปฝากคุณยายคุณแม่ต้องเอาเข่งไปไหม หรือว่าฉลอมเนี่ยเป็นของบ้านนอกใช่ไหมอันเล็กๆที่เป็นไม้ไผ่สานใช่ไหมคะตะกร้าเห็นไหมคะตะกร้าที่เราไปตลาดเห็นไหมคะถาดไหมถาดเห็นไหมใบใหญ่ๆปากกว้างๆนะคะเห็นไหมคะฉะนั้นสิ่งที่เหมาะที่สมก็คือตะกร้านะคะเพราะเป็นแม่กอกานะจ๊ะต่อไปข้อที่8ค่ะพนักงานต้อนรับจุดๆรายการอาหารให้ลูกค้าฟังนะคะเพื่อเลือกสั่งมารับประทานนะมีคำว่าบอกอ่านเจรไนอธิบายคำไหนคะลูกที่เป็นแม่กอกาตอบได้ง่ายๆเลยข้อนี้คืออะไรลูกจารไนเห็นไหมคะไม่มีตัวสะกดเลยนะบอกคือตัวอะไรสะกดกอไก่อ่านตัวอะไรสะกดคะนอนหนูใช่ไหมคะและคำว่าอธิบายอะไรสะกดคะยอยักษ์เห็นไหมคะถัดไปค่ะข้อที่9กับข้อที่10นะคะเขาบอกว่า บอกความหมายของคำที่ขีดเส้นใต้ในประโยคข้อที่9ค่ะม้าสีหมอกเป็นอาชาคู่ใจของขุนแผนคำที่ขีดเส้นใต้คือคำว่าอะไรคะในข้อนี้อาชาอาชาแปลว่าอะไร ครูเนขอยกตัวอย่างนิดนึงนักเรียนเคยเห็นเบียร์อาชาไหม นี่คือพูดในไม่ใช่แนะนำให้นักเรียนดื่มเบียร์นะลูกนะแต่พูดเพื่อความรู้นะคะอาชานักเรียนเคยได้ยินไหมเบียร์อาชาใช่เบียร์อาชาก็คือเบียร์อะไรคะแปลว่าอะไรอาชาโลโก้ของมันขึ้นเลย ม้าถูกต้องค่ะฉะนั้นอาชาในภาษาไทยแปลว่าม้าฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบอะไรคะลูกข้อ1นะคะและข้อสุดท้ายค่ะข้อที่10เขารู้สึกอ้างว้างเมื่อถูกส่งไปอยู่โรงเรียนประจำก็ขีดเส้นใต้คำว่าอ้างว้างนักเรียนลองรู้สึกไหมคำว่าอ้างว้างนักเรียนรู้สึกยังไง รู้สึกเงียบเหงา ว้าเหวโดดเดี่ยวเดียวดายเสียขวัญหรือว่าหวาดกลัว ใช่ค่ะนักเรียนค่ะอ้างว้างก็คือว้าเหวนะคะฉันตอบข้อ2นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดถัดไปนะคะแบบฝึกหัดถัดไปนะคะจะอยู่ในหน้าที่นะคะ หน้าที่14ค่ะลูกนะคะแบบฝึกหัดหน้าที่14นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะสังเกตนะคะคำเรียกชื่อภาพนะคะ ทางซ้ายมือนะคะว่ามีตัวสะกดอะไรให้นักเรียนเนี่ยดูคำทางด้านซ้ายมือของนักเรียนนะคะว่าเป็นคำเนี่ยนะเป็นคำเรียกชื่อภาพเนี่ยโดยใช้ตัวสะกดอะไรนะคะแล้วเลือกคำที่มีเสียงตัวสะกดเหมือนกันจากภาพที่กำหนดให้นะคะนำมาเขียนให้ตรงกับภาพจากนั้นแล้วก็ตอบคำถามนะคะ นักเรียนมาดูนะคะนักเรียนมาดูนะลูก ภาพทางด้านซ้ายมือภาพแรกนะคะคือภาพอะไรคะ กุ้งใช่ไหมกออุงอกุงไม้โทกุ้งตัวอะไรสะกดหน้ากุ้ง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 ตัวอะไรสะกดลองคิดดูดิติ๊กตักติ๊กตัก ใช่ค่ะกุ้งก็คืององูสะกดฉะนั้นต้องอยู่ในมาตราแม่อะไรคะ เก่งมากค่ะแม่กงฉะนั้นจะต้องอยู่ในแม่กงที่มีงองูเป็นตัวสะกดฉะนั้นภาพแรกจะต้องเป็นภาพอะไรคะ บ้านอย่างเงี้ย ชาวนาเมื่อทำข้าวเสร็จเกี่ยวข้าวเสร็จเขาจะเอาอันนี้ไปไว้ที่ไหนคะลูก ยุ้งฉางถูกต้องค่ะยุ้งฉางคือโรงเก็บข้าวนะคะโรงเก็บข้าวต่อไปค่ะอะไรต่อคะภาพต่อไปรวงผึ้งเก่งมากจ้ะแล้วก็สุดท้ายคือสัตว์อะไรคะ แมงป่องโอเคค่ะต่อไปค่ะรูปถัดมาค่ะเป็นรูปอะไรนะ ติ้ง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  รูปอะไรคะ กลมถูกต้องไหมกลมก็ได้นะคะถ้าเรียนจะคิดว่าส้มได้ไหมส้มก็ได้นะคะฉะนั้นส้มอยู่ในแม่อะไรนะลองคิดดูสิ ส้มแม่อะไรแม่กลมนะคะฉะนั้นต้องสะกดด้วยมออะไรลูกมอม้าฉะนั้นภาพแรกต้องเป็นอะไรคะชมรมภาพถัดมาค่ะ เขาร้องไห้เสียใจตรงกับคำไหนลูกตรอมตรมนั่นเองนะคะคือความเป็นทุกข์นะคะต่อไปค่ะภาพต่อไปเขาทำอะไรคะ เขาทำอะไรคะเนี่ย ดมใช่ไหมคะคือดมดมนั่นเองนะคะถัดมาค่ะภาพถัดมาคือภาพอะไรเนี่ยนักเรียนเคยทานไหมคะผลไม้ชนิดนี้ อะไรคะกล้วยใช่ไหมคะกลออวยยอกล้วยไม้โทกล้วยตัวอะไรสะกดหน้ากล้วย ถูกต้องยอยักษ์สะกดฉะนั้นต้องอยู่ในมาตราแม่อะไร แม่เกยถูกต้องค่ะเกยฉะนั้นเกยต้องเป็นยอยักษ์สะกดภาพแรกจึงเขียนคำว่าอะไรคะ ภาพแรกก็ต้องเป็นภาพคำว่าโปรยปลายถัดมาค่ะภาพต่อมาคือภาพอะไรจ๊ะ ปุยฝ้ายเป็นชื่อขนมใช่ไหมคะถัดมาค่ะภาพต่อไปคืออะไรคะ ที่เราใส่กันสายสร้อยนั่นเองนะคะต่อมาค่ะภาพต่อมาคือภาพอะไรจ๊ะ เป็นแฉกแฉกคือรูปดาวถูกต้องไหมคะดาวสะกดดาวซิดออาวอดาวตัวอะไรเสียงอะไรจ๊ะเสียงอะไรเป็นตัวสะกดวอแหวนเห็นไหมคะเสียงท้ายวอแหวนออกเสียงท้ายเป็นวอแหวนที่วอแหวนสะกดต้องอยู่ในมาตราแม่อะไรคะ แม่ girl โอเคค่ะถูกต้องค่ะแม่ girl ฉะนั้นภาพแรกต้องเกี่ยวกับคำว่าอะไรจ๊ะ ชาวนาทำอะไรน่ะเกี่ยวข้าวถัดมาค่ะรูปต่อไปแวววาวและรูปคำต่อไปค่ะคืออะไรคะ แมวเหมียวนะคะแมวเหมียวนะคะง่ายมากเลยใช่ไหมคะไม่ยากเลยนะคะถัดไปค่ะ ถัดไปนะคะเขาบอกว่าอะไรคะลูกคำแต่ละคำกลุ่มนะคำแต่ละกลุ่มมีเสียงใดที่เหมือนกันนะคะเมื่อกี้ค่ะจากเมื่อกี้จากสไลด์เมื่อกี้ค่ะลูก เมื่อกี้ เนี่ยทั้งกลุ่มกุ้งกลุ่มส้มกลุ่มกล้วยแล้วก็กลุ่มดาวคำถามก็ถามว่า คำแต่ละกลุ่มมีสิ่งใดที่เหมือนกัน อะไรที่เหมือนกันคะ ถูกต้องค่ะนักเรียนคะคือตัวสะกดใช่ไหมคะเมื่อกี้กุ้งเห็นไหมคะก็จะมีงองูเป็นตัวสะกดหมดเลยใช่ไหมคะส้มก็จะมีมอม้าทุกคำเป็นตัวสะกดนะคะกล้วยมันก็จะมียอยักษ์ทั้งหมดเลยในกลุ่มที่เป็นยอยักษ์สะกดแล้วก็คำว่าดาวใช่ไหมคะก็จะมีวอแหวนเป็นตัวสะกดหมดทั้งกลุ่มนั้นๆเลยนะคะทีนี้ถัดมาค่ะข้อที่2ใหญ่เขาบอกว่าอะไรคะคำที่นักเรียนจัดกลุ่มไว้ในข้อ2เมื่อกี้นะคะมีคำใดบ้างที่อยู่ในกลุ่มเหล่านั้นนะคะนักเรียนนะคะให้เอานำคำจากหน้าเมื่อกี้นะคะจากหน้าสไลด์นี้นะ นี่สไลด์นี้เดี๋ยวคุณเปิดให้ดูนะคะ จากสไลด์นี้นะคะนักเรียนเอาคำเป็นหมวดนะคะมาเติมนะคะในหน้านี้นะคะเหมือนกุ้งก็จะมีคำว่าอะไรใส่ลงไปนะคะหรือนักเรียนจะหาคำมาใส่เพิ่มเติมก็ได้นะคะอันนี้คุณเนไม่ว่านะคะก็ใส่ให้ตรงหมวดตามหมวดหมู่นะคะให้ถูกต้องนะจ๊ะนะต่อมาค่ะด้านล่างนะคะเขาบอกว่าอะไรคะด้านล่าง คำในแต่ละกลุ่มมีพยัญชนะใดที่เป็นตัวสะกดและเรียกกลุ่มที่มีตัวสะกดดังกล่าวว่าอะไรให้นักเรียนลองสรุปนะคะให้นักเรียนลองค้นหาคำตอบแล้วนำมาเขียนเป็นแผนภาพนะคะตรงกลางเมื่อกี้ มันมีสี่มาตราที่เราเรียนเมื่อกี้ค่ะเราเรียกว่าอะไร กลุ่มตัวสะกดที่มีตัวสะกดเพียงตัวเดียวเช่นนักเรียนมาใส่ไว้ตรงกลางเห็นไหมคะว่าอะไรคะ กลุ่มที่มีตัวสะกดเพียงตัวเดียวมีอะไรบ้างคะนักเรียนเขียนเลยค่ะ มาตราแม่อะไรอันแรกเมื่อกี้แม่กงก็คือมีงองูมีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวถัดมาช่องนี้คืออะไรคะมาตราแม่กลมมีตัวอะไรตัวสะกดมอม้าเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวต่อไปแม่อะไรอีก แม่เกยใช่ไหมคะแม่เกยมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวและข้อสุดท้ายคืออะไรแม่เกิลเป็นไงคะมีวอแหวนตัวเดียวเป็นตัวสะกดยากไหมไม่ยากเลยใช่ไหมคะเห็นไหมนี่เดี๋ยวครูเนขึ้นให้ดูเห็นไหมคะครูเนแยกประเภทเป็นมาตราให้นักเรียนเลยนะคะ นะโอเค เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนคะวันนี้นะคะกับ การเรียนการสอนที่เฉลยข้อเฉลยแบบฝึกหัดกันไปนะคะ นักเรียนก็พอจะเข้าใจไหมคะนะคะ ก็อย่าลืมนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ ที่ครูเนสั่งนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ดูคลิปถ้านักเรียนนะคะไม่สะดวกในการดูคลิปครูเนจะขึ้นลิงก์ไว้ใน YouTube นะคะ นักเรียนจะอยู่ใน playlist นะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะเข้าไปดูนะคะ แล้วก็ทบทวนบทเรียนของนักเรียนได้สม่ำเสมอเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะครูเนเป็นห่วงนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ ในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้ครูเนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ เจอกันนะคะ